Good morning 早晨大家 สวัสดีตอนเช้าจ้า มากินอาหารเช้าด้วยจ้ะพี่น้อง วันนี้ทำอาหารเช้ากินจ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินนำกัน วันนี้มาพูดคุยยามเช้าจ้ะ กินอาหารเช้าแล้วก็คุยไปด้วยนะคะ พูดถึงนะผัวเมียกันนะ <laughs> ถ้าจะอยู่ด้วยกันให้ยืดๆนะ เวลาจะขี้จะเยี่ยวจะตดอะไรก็แล้วแต่พยายามอย่าให้ฝั่งตรงข้ามรู้เนอะถ้าฝั่งตรงข้ามรู้มันเป็นอะไรที่ไม่เกรงใจกันไง มันเป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าขี้ก็ให้เขารู้ เยี่ยวก็ให้เขารู้ ตดก็ให้เขารู้ใช่ไหมล่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่น่าตื่นเต้นพี่น้อง เออ จริง ๆ นะ เรารู้ไส้รู้พุงกันไปหมดเนี่ยมันอยู่ด้วยกันแล้วมันเบื่อหน่าย เออมันเบื่อหน่ายกันเพราะรู้ไส้รู้พุงกันไปหมดอะทำอะไรก็แล้วแต่คอยแบบว่า ลักๆรอบๆเอาจ้ะลักๆรอบๆเอานะเวลาจะขี้ก็พยายามอย่าบอกเขาว่าเออปวดขี้นะอย่าไปบอก เออ ไม่ต้องไปบอกหรอกจะตดก็ เวลาจะตดก็ให้หนีออกห่างๆแล้วค่อยไปตด เออ ตดก็อย่าตดเสียงดัง เอออะจริง ๆ นะจะบอกให้นะผัวเมียถ้าอยู่ด้วยกันแล้วรู้เรื่องไปหมดเนี่ย มันเป็นอะไรที่ว่ามันเบื่อหน่ายกันอะมันเบื่อหน่ายกันนะเวลานอนด้วยกันเนี่ย เวลาจะตดเนี่ยอย่าตดเสียงดัง อืมตดก็อย่าตดเสียงดังให้ตดค่อยๆค่อยๆตดเอา ถ้าเกิดว่ารู้ตัวว่าตัวเองตดเหม็นก็ให้เดินออก ให้ออกจากที่นอนลุกจากที่นอนไปตดที่อื่นอะจริง ๆ นะฉันมีอาการที่ว่าฉันน่ะแต่งงานมานานแล้ว ฉันรู้ไส้รู้พุงผัวฉันไปหมดอะเวลาจะขี้จะเยี่ยวจะตดเนี่ย มันรู้กันไปหมดอะเออ มันทำให้อะไรที่แบบว่าเซ็ง มันเป็นอะไรที่แบบไม่น่าตื่นเต้นอะเออ เรารู้ไส้รู้พุงกันใช่ไหมล่ะ มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อหน่ายพี่น้องอะไรก็รู้ไปหมดอะเออใช่ไหมล่ะไอ้ที่สำคัญเรื่องขี้เรื่องเยี่ยวเรื่องตดนี่นะ <laughs> ไอ้เรื่องอื่นไม่เป็นไรหรอก อัน คนที่เป็นผัวนะอย่าพยายามแบบว่า อย่าให้เมียรู้ว่ามีเงินเก็บเท่าไหร่ เมียก็จะคอยจ้องอยากจะรู้อยู่นะผัวมีเงินเก็บเท่าไหร่ หรือว่าเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยฉันอยู่มา30 ปีฉันไม่เคยรู้ว่าผัวเงินเดือนเท่าไหร่เลยนะ ฉันอยู่มา30 ปีแล้วแต่งงานกับผัวฉันนะ30 ปี ฉันไม่เคยรู้ว่าผัวฉันเงินเดือนเท่าไหร่นะเออ รู้แต่ว่าเงินเดือนพอประมาณ รู้แต่ว่าเงินเดือนเยอะแล้วก็ทำงานมา40กว่าปีแล้ว ทำงานมา40กว่าปีแล้วอะนะ ก็มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนก็เพิ่มขึ้นนะแต่ฉันไม่เคยรู้ว่าเงินเดือนผัวฉันเท่าไหร่นะ รู้แต่ว่าให้ค่ากับข้าวฉันเท่าไหร่ค่ากับข้าวฉันเมื่อก่อนเนี่ยค่ากับข้าวฉัน3,000เมื่อก่อนตอนที่แต่งงานใหม่ๆอะนะ ฉันได้ค่ากับข้าว3,000พอเลื่อนมาสักปีสองปีเนี่ยได้ค่ากับข้าว5,000 6,000 7-8,000เออพอตอนนี้ฉันได้เยอะแล้ว <laughs> แสดงว่าเงินเดือนขึ้นนะเงินเดือนเยอะหน่อยนะ ถึงให้เมียเยอะนะให้ค่ากับข้าวจ้ะไม่ได้ให้ผัวฉันไม่ได้ให้เงินส่วนตัวฉันใช้หรอก เออแต่ว่าถ้ารู้กันไปหมดทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่ไม่น่าตื่นเต้นนะมันจะเบื่อหน่ายกันพี่น้องเอาจริงๆ เรารู้นิสัยใจคอกันได้ แต่ว่าเรารู้เรื่องขี้เรื่องตดเรื่องเยี่ยวเนี่ยจะอย่ารู้เลย มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อหน่าย บางทีกินข้าวก็ตดเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าน่าเบื่อหน่ายนะ เอาจริงๆ จะขี้ก็รู้อีก ปวดขี้เนี่ยไม่ต้องไปบอกเขาหรอก ปวดขี้อ่ะไม่ต้องไปบอกปวดขี้ปวดเยี่ยวปวดตดอะไรก็แล้ว แต่ไม่ต้องบอก ให้แอบทำ จะขี้ก็เข้าห้องน้ำไปเลยจ้ะ ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกรู้ไปหมดอ่ะ ไปอยู่ด้วยกันนานๆแล้วมันเบื่อหน่ายกัน ไม่ใช่อะไรหรอก อย่างโทรศัพท์ผัวนะ ฉันไม่เคยแตะต้องโทรศัพท์ผัวฉันเลยนะ ผัวฉันจะคุยกับใครจะไลน์คุยกับใคร หรือว่าจะ พูดคุยกับใครเพื่อนฝูงกันแล้ว แต่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงและผู้ชายฉันไม่รู้ดีกว่า อย่าไปรู้มากเป็นผู้หญิงก็อย่าไปรู้มาก บางทีรู้มากมันทำให้ผู้ชายแบบว่าอึดอัดใจ มันทำให้แบบว่าไม่เป็นตัวของตัวเองน่ะ จะทำอะไรก็แล้ว แต่เรื่องโทรศัพท์ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก บางคนนะบางคนเมียบางคนนะเวลาใครจะโทรเข้าโทรออก ใครจะไลน์หาเนี่ย ต้องคอยดูคอยจ้องมอง เออ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่เป็นตัวของตัวเองนะบางทีก็เป็นอะไร มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อหน่าย อย่างสมมติว่าผัวเราเนี่ย เรามีโทรศัพท์ผัวเราอยากจะรู้ว่าเราคุยกับใครเนี่ยผัวเราก็เอาโทรศัพท์เราไปกดดูกดดูเนี่ยเราจะมีความรู้สึกยังไงใช่ไหมล่ะ บางทีเราพูดคุยกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้ไงใช่ไหมล่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง จริงแล้วอย่าไปรู้มากจ้ะ พูดถึงอ่ะ คนที่จะอยู่ด้วยกันนานๆน่ะมันคือ ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องรู้อะไรไปหมดทุกอย่างนะ รู้หมดทุกอย่างแล้วมันทำให้เบื่อหน่ายกันนะพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องรู้มากไม่ต้องเป็นรู้เรื่องทุกอย่าง บางคนบอกว่าไม่รู้เรื่องของผัวใครจะโทรเข้าโทรออก ไม่รู้ก็โง่สิเดี๋ยวมีกิ๊กมีเกิ๊ก มีผู้หญิงโทรมามีผู้หญิงไลน์หา ไม่ต้องไปรู้มากหรอกคนเรามันจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยน ผู้ชายนะถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนมันจะ ถึงมันไม่เล่นโทรศัพท์น่ะมันก็ไปหากันได้ใช่ไหมพูดถึงถ้ามันจะเปลี่ยนใจอ่ะนะ พูดถึงอ่ะนะ ถ้าเกิดมันไม่ชอบเราจริงๆอ่ะมันก็ไปแล้วอ่ะผู้ชายน่ะจะฉุดมันไม่อยู่หรอก ไม่ต้องไปเช็คโทรศัพท์ให้เสียเวลา มันไม่จำเป็นหรอก มันจะไปก็ไปของมันเองอ่ะผู้ชายน่ะ ฉุดมันไม่อยู่หรอก จะไปรู้มากเลยรู้มากแล้วมันไม่ดี รู้มากมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อหน่าย เวลาบางทีเราไม่ชอบเอ๊ะ มีเพื่อนผู้หญิงโทรมาบางทีเขาก็มีเพื่อนผู้หญิงมั่งอะนะผัวฉันก็มีเพื่อนผู้หญิงเหมือนกันนะ คนที่ทำงานอะคนที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงสมัยเรียนหนังสือด้วยกันเนี่ย สมัยเรียนหนังสือด้วยกันเขาก็มีเพื่อนผู้หญิงมีทั้งผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมล่ะบางทีเนี่ยเขาจะนัดกินข้าวกันเลี้ยงรุ่นกันอะ นัดกินข้าวเลี้ยงรุ่นกันเขาก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายอะนะ ฉันก็ไม่เคยว่าให้เขาไป มีเพื่อนผู้หญิงโทรมาเพราะว่าอายุก็ประมาณสัก50 กว่า60แล้วอะนะ เพื่อนกันอะนะเขาโทรหากันก็ธรรมดาจ้ะ ว่าอายุเยอะแล้ว <coughs> พูดถึงถ้ามันจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไปต้องนมนานแล้วใช่ไหมล่ะ รู้มากไม่ดีแล้วผู้หญิงเราอะนะ หลับหูหลับตาซะมั่งนะพูดถึงอะนะ จะได้ไม่มันไม่เบื่อหน่ายกันแล้วไม่ต้องมาทะเลาะกันน่ะ คนเราอะจะมีทั้งมีเพื่อนผู้อย่างเราเป็นผู้หญิง เรามีเพื่อนผู้ชายได้เราพูดคุย ญาติพี่น้องจะเป็นเพื่อนฝูงอะไร เราก็มีคนรู้จักใช่ไหมล่ะ อย่างฉันฉันก็มีคนรู้จักเป็นผู้ชายนะคนรู้จักนะ อย่างคนตลาดอย่างคนตึกที่อยู่ด้วยกันนะฉันก็แบบว่า เจอกันก็ทักทายกันธรรมดาพูดคุยกันธรรมดานะก็มีอยู่นะที่รู้จักนะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอะนะพูดถึงเวลาเราเจอกันเนี่ยเราก็ทักทายกันนะธรรมดานะ เออ ฉันก็มีเหมือนกันเออคนรู้จักเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยฉันก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอะสามีเราผัวเราเขาก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเพื่อนเขานะใช่ไหมล่ะ จะไม่ให้รู้จักผู้หญิงผู้หญิงเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องรู้จักมั่งอะใช่ไหมล่ะ จะไปหวงจะไปห้ามเขามากมายมันก็ไม่ดีนะพี่น้อง เออ จะไม่ให้มีเพื่อนผู้หญิงเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะ <laughs> คนเรามันก็ต้องรู้จักกันใช่ไหมล่ะ อย่างว่าวันนี้มาคุยกินเล่นๆจ้ะ มากินอาหารเช้าเล่นๆเนี่ย กินไม่เยอะหรอก เดี๋ยวจะกินต่อจ้ะ ไปทำงานก่อนนิดๆหน่อยๆนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้ามาพูดคุยแค่นี้ก่อนจ้ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้าจอยกินแต่ค่ะบ๊ายบาย